ว่าเป็นอะไร พอไปหาคุณหมอตอนนั้นเนี่ยคือมันทรุดหนักแล้ว มัน วูบอ่ะ แล้วไปเอ็กซเรย์สมองสแกนสมองเขาบอกว่าเป็นโรคสมองตีบหลอดเลือดสมอง ตีบ
อยู่ๆก็เป็น
อยู่ๆเป็นขึ้นมาเองเลยอ่อนแรงครับ
อ่อนแรง
อ่อนแรงไม่มีแรงแม้
ทั้งสองข้าง
ทั้งหมดทั้งตัวเลยครับขาเขอนี่คือเดินผมต้องจับ รู้ว่าจับกำแพงอะไรไปอย่างเงี้ยหมอเขาก็บอกว่าก็ให้กินยาคุณต้องกินยาตลอดชีวิตน่ะมันเหมือนไม่มีแรงเลย เหมือนคนแบบ เหมือนใกล้จะตายอ่ะ คุยกับแฟนว่าให้ ก็บอก ทำใจอะไรไว้ซะให้ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาก็ดูแลลูกกันเอาเองแล้วกัน มันไม่อยากอยู่ตอนนั้นน่ะ มันจะไปก็ไปซะก็สวดมนต์ภาวนาไปก็ไปซะ คือผมก็เข้าไปใน Facebook พอดีไปเจอคุณป้าปทุมวินเนอร์อะไรเนี่ยเกี่ยวกับไอ้ตัวเอโดซีอะไรเนี่ยครับ แบบทดลองมากินพอผมกินไปตอนแรกเอ๊ะรู้สึกจากไม่มีแรงมันเหมือนมีกำลังขึ้นมา
ครับ
อันนี้คือ
โอ้โหดู
เป็น ผู้ป่วยนะครับเรียกว่าเป็น
เอาไปใส่ step การวิ่งนี่ เหมือนคนปกตินะ
ป่วยยิ้มได้นะฮะ
ผมดูแล้วเนี่ยสุดๆเลยนะเนี่ย คุณธีรพงษ์วงศิลป์แล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอเคเดี๋ยวเราก็ ขึ้นไปคุยกันข้างบนนะว่าเป็นยังไงนะเรื่องของอาการเจ็บป่วย
ครับผมครับเชิญครับผม
แล้วก็ ที่สุขภาพดีขึ้นนะครับ วันนี้
ครับผม
เรามาเยี่ยม คุณธีรพงษ์นะฮะเป็นผู้ป่วยยิ้มได้ในโครงการผู้ป่วยยิ้มได้ของบริษัทวินเนอร์นะฮะ
ครับ
โอเคอ่ะนั่งครับ วันนี้เรามาเจอคุณธีรพงษ์นะครับ
ครับ
คุณธีรพงษ์อายุเท่าไหร่ครับ
43 ปีครับผม
43ก็อายุไม่เยอะ แล้วปัญหาสุขภาพที่เรา เป็นคืออะไรครับ
ตอนแรกที่เป็นเนี่ยมันก็เวียนหน้าเวียนตาเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร พอไปหาคุณหมอตอนนั้นเนี่ยคือมันทรุดหนักแล้ว มัน วูบอ่ะ แล้วไปเอ็กซเรย์สมองสแกนสมองเขาบอกว่าเป็นโรคสมองตีบหลอดเลือดสมอง ตีบ
ตอนนั้นคือก็ยังใช้ชีวิตปกติแต่ว่ามันก็อยู่ก็เป็นเลย
ครับ
อยู่ๆก็เป็น
อยู่ๆเป็นขึ้นมาเองเลยคือเหมือนกับว่ามาแบบไม่ได้บอกกล่าวกันเลยมาแบบไม่มีสัญญาณบอกเลย
พอเรา หมอบอกว่าเป็นปุ๊บอาการที่มันเกิดขึ้นกับเราคือ
ก็เป็นโรคสมองตีบแล้วก็มีส่วนไปเข้า MRI ด้วยแล้วก็กระดูกต้นคอ กระดูกอ่อนมันเสื่อมลง ทีนี้มันก็หมอเขาบอกต้องใช้เวลาหลายปีเหมือนกันนะกว่าจะหายแต่ไม่แน่ใจว่าจะหายหรือไม่หายเขาไม่รับประกัน
ตอนนั้นคืออาการเราเป็นยังไงคือมันทำให้เราเป็นยังไง
อ่อนแรงครับ
อ่อนแรง
อ่อนแรงไม่มีแรงแม้
ทั้งสองข้าง
ทั้งหมดทั้งตัวเลยครับขาเขอนี่คือเดินผมต้องจับ รู้ว่าจับกำแพงอะไรไปอย่างเงี้ย
เดินไม่ได้
เดินไม่ไหว
เดินไม่ไหวเดินได้อยู่แต่ไม่ค่อยไหว
ครับ ใช่แล้วไม่ค่อยไหวเดินนานๆเนี่ยคือจะแบบ มันไม่มีแรงอะครับ แล้วมันไม่เหมือนเดิมเราอะไม่เหมือนเราปกติ
แล้วเราทำงานทำการได้ไหม
ไม่ได้
เป็นอย่างเงี้ยอยู่กี่ปีกี่เดือน
ปีฝ่าครับ
ในระหว่างที่เรารักษากินยาของคุณหมออะไรเงี้ยมันหายมันดีขึ้นบ้างไหมครับ
ก็มันก็ปกติอะกินแล้วมันก็วูบเหมือนเดิมทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมมันเหมือนไม่มีแรงเลย
มันก็เป็นไง
เหมือนคนแบบ เหมือนใกล้จะตายอะ
ก็เป็นอยู่เป็นปีกว่าแบบนี้
ปีกว่าก็
ไปยังไงต่อ
ท้อใจแล้วก็
แล้ว
ไม่รู้จะทำยังไงก็หมอเขาก็บอกว่าก็ให้กินยาคุณต้องกินยาตลอดชีวิตน่ะเขาบอกผมอย่างเงี้ย
ไปเรื่อยๆ
ครับตลอดชีวิตเลย
แล้วแฟนกับคุยกับแฟนยังไงครับ
ก็คุยกับแฟนว่าให้ ก็บอก ทำใจอะไรไว้ซะให้ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาก็ดูแลลูกกันเอาเองแล้วกัน ตัวเล็ก
ตอนนี้ก็พอเราไม่ได้ทำงานก็มีเงินเดือนมีอะไรไหมครับ
ไม่มีอะไรครับ
ก็มีรายได้
ไม่มีครับ
แล้วก็แฟนคนเดียว
ครับ
ก็อยู่กัน
ก็อยู่ตามสมถะ <laughs> ไม่อยากอยู่ตอนนั้นนะ มันจะไปก็ไปซะก็สวดมนต์ภาวนาไปก็ไปซะก็ว่า ให้มาเอาไปซะอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย คือมันไม่อยากมันถ้าใครมาเป็นแล้วจะรู้ไงว่ามันเป็นยังไงความรู้สึก
แล้ววันหนึ่งเราก็ มาเจอ
มาเจอคุณป้าใจดีเนี่ยครับ
แล้วหมายถึงเจอได้ยังไงครับ
คือผมก็เข้าไปใน Facebook พอดีไปเจอคุณป้าปทุมวินเนอร์เกี่ยวกับสินค้าเอโดซีอะไรเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็ คุณป้าเขาก็เลย
คือตอนนั้นเราดูแล้วเรา ทำไมถึงตัดสินใจว่าจะติดต่อไอ้ตัว เอาตัวนี้
มันไม่มีวิธีที่ทำให้เราหายแล้วอ่ะผมหมดปัญญาแล้วมันส่งมาให้แบบทดลอง
อ๋อ
มากินพอผมกินไปตอนแรกเอ๊ะรู้สึกจากไม่มีแรงมันเหมือนมีกำลังขึ้นมาจากที่ผมแบบเดินแบบ ไม่ได้อ่ะ
กินขวดทดลอง
ขวดทดลองแค่นั้นเองอาทิตย์หนึ่งมั้งประมาณอาทิตย์หนึ่งผมก็ออกเดินได้เลย
เล็กๆนะ ประมาณเนี่ยอาทิตย์นึง เอ้า
เดินแบบออกไม่ต้องจับอะไรละผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะครับผมไม่ได้มา
อืม ครับ
มุสาอะไร
ปรากฏว่าก็ทานต่อเนื่องมา
พอเริ่มได้กินขวดใหญ่ปุ๊บตอนนี้
ครับ
ประมาณสัก3 เดือนได้มั้งผมวันนี้ผมเดินเองได้แล้วเดินแบบไม่ต้องให้แฟนประคองเข้าห้องน้ำอะไรไม่ต้องแล้ว
กินกี่หยดครับ
กิน
ต่อมื้อเนี่ย
มื้อหนึ่งผมก็จะก่อนอาหารตอนเช้าตื่นเช้ามาก็10 หยด
10 หยด
แล้วก็ ก่อนกลางวันก็ก่อนอาหารอีก10หยด
10 หยด
แล้วก็ตอนเย็นอีกก่อน10หยด
10 หยดในตอนนี้ตอนระหว่างที่เรากินเอโดซีเรากินยาของหมออะไรด้วยไหม
ตอนกลางคืนด้วย ก็กินตามที่หมอสั่งไปด้วย
กินก็เหมือนเดิมเราใช้ควบคู่ไป
ก็คือ คู่กันไป
ครับแต่พอเรามากินเอโดซีเสริมเข้าไป
พอกินเอโดซีเสริมปุ๊บคราวนี้ผมไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลย ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้น
ครับ
กับร่างกายเรา เพราะตอนแรกที่ผมกินยาหมอก็กินไป 2-3 วันปุ๊บ รถกู้ภัยก็ต้องมาพาผมไปโรงพยาบาลอีกแล้ว สุดท้ายก็มาเจอนี่แหละตัวเนี้ยโอ้โห
หลังจากเราเข้าโครงการใช้เอโดซีด้วยกินควบคู่ไปกับยาของผลิตของยาของหมอเนี่ย
ครับ ครับผม
ก็มันทำให้เราดีขึ้นมันต่างกับตอนที่เป็นช่วงแรกขนาดไหน
ดี โอ้โหผมว่าประมาณ 70-80% เลยมันดีขึ้นน่ะ ดีขึ้นจนแบบไม่น่าเชื่อพี่ ผมงงกับตัวเองไปตรวจเลือดครั้งสุดท้ายก็เลือดก็กลับมาปกติ
แต่ก่อนเป็นไงเลือด
เลือดข้นครับเลือดข้นแล้วก็มีโอกาสจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่เป็นโรคเบาหวานด้วยเนี่ยแหละครับตัวเนี้ยแหละกินผมยอมรับว่าดี
ตอนนี้กลับมาเนี่ยคิดว่าตัวเองอยู่ระดับไหนแล้ว
ทางสมองตีบเนี่ยคือผมไม่ได้รักษาแล้ว
โอ้
หายแล้วคุณหมองงว่ามันหายไปเร็วจังตอนนั้นผมยังไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ไง แต่พอกินไปเรื่อยๆแล้วทีนี้มันแปลกใจว่าเอ๊ะ จากเราไม่มีกำลังผมเมื่อก่อนผมจะเป็นนักกีฬาด้วยไง
ครับ
ผมเล่นฟุตบอลต่อยมวยอะไรเงี้ย
โอ้พอกินเอโดซีไปมันก็ฟื้นตัวเร็วมากนะ
มันฟื้นตัวเพื่อตอนนี้ปุ๊บมันมีกำลังมันแข็งแรงอ่ะผมงงเนี่ยร่างกาย
ตอนนี้คือขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะ แล้วยาของหมอที่สมองตีบ
เอาจะไปเอามาให้ผมดูหน่อยนี่ไหนเอายามาให้ผมดูแล้วกินเยอะขนาดไหนยา
ได้ครับ โอ้ผม เดี๋ยวผมมาให้ดูครับตอนนี้ผมไม่ได้กินแล้วนะครับ
เข้าใจฮะไหนผมดูโอ้โห
โอ้ คุณหมอให้โอ้ผมแบบ ต้องกินตลอดชีวิตนะ
นี่คือยาที่กินประจำ
ครับแต่ตอนนี้ผมโยนทิ้งหมดแล้วผมไม่กินแล้วผมมัดเก็บหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้กินมั่งไม่กินมั่ง เอาไม่กินเลย พังสมองตีบ
ครับ
อันนี้คือไม่ต้องกินแล้ว
ผม
ยังเหลืออะไรครับที่ว่า
หมอเขาให้กินแต่ผมไม่กินแล้วเพราะผมไม่เป็นแล้ว
อ๋อ
<laughs> ผมว่าผมหายแล้ว
แต่หมอก็บอกว่ายังกินคือเราไปหาหมอ
หมอบอกต้องให้กินตลอดชีวิตแต่ผมไม่กินแล้ว
แต่เราเห็นมีอาการอย่างนี้หมอก็ยังบอกให้เรากินเหรอ
ใช่ครับเขาก็ยังให้ผมกินอีกทำไมผมบอกผมไม่เป็นอะไรแล้วอ่ะ
เราก็เลยหยุดกินไปเลยโอ้
ผมหยุดเองเลย
จากที่เรากินเริ่มต้น ดื่มเอโดซีมาเนี่ยมันมีอาการกลับมาอีกมั้งไหม
ไม่มีครับ
มีไหม
ในตัวผมเองผมว่าไม่มีแล้วอ่ะ
ตอนนี้ไม่มี
ครับแล้วยิ่งเมื่อได้มากินอีกคุณป้าส่งมาให้กินอีกรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมอีกอันนี้ ผมก็วิ่งได้วันนึงไปกลับ3 รอบเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่ากินเติมเข้าไปอีก
ได้กิน
ชุดใหม่
ชุดใหม่ที่ขอบคุณที่ว่าคุณ
ครับ
MD ส่งมาให้
ครับ
ผมก็เริ่มลองวิ่งดูแล้ว
อ๋อ
คุณป้าก็ส่งมาอีกคราวนี้หลังจากนั้นมาผมก็เริ่มออกวิ่งถนนเลย
กี่วันแล้ว
ผมวิ่งมาได้เดือนหนึ่งละ
เดือนหนึ่งแล้ววิ่งประมาณกี่กิโล
เดือนหนึ่ง ไปกลับก็ประมาณสัก3 โลได้
อ๋อ
ผมวิ่งไป
ต้อง
กลับแล้วก็ไม่ได้วิ่งอย่างเดียวนะผมไปวิดพื้นด้วยนะ
ช้าๆหน่อย
วิดพื้นด้วย
เดี๋ยวทำให้เราดูหน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยว
ได้นะ
ก็ถ้ารถขับตามถ่ายทำได้เลยเดี๋ยวผมวิ่งให้ดูแล้วเพราะนี่ก็ได้เวลาผมวิ่งอยู่แล้ว
เดี๋ยว อ๋อ อ๋อหลังจากที่ฟื้นตัวแล้ว
ครับ
วิดพื้น ได้ นี่เส้นเลือดสมองตีบนะ
เส้นเลือดสมองตีบเนี่ยโอ้โหแข็งแรงมากเลยแข็งแรงมาก
โอ้โห เสสู้หน่อยไหมเส
ได้ครับ
ใครหยุด
เสียไปก่อน5
ใครหยุดก่อนแพ้
ได้เท่ากัน
ไม่ต้องว่าใครหยุดก่อนแพ้เอาเลย 1 2 3เสไม่ขึ้นแล้ว
เอาเหรอ
โอ้โห ไป โอ้โห โอเคขอบคุณครับโอ้โห
สุดยอดครับ
นั่ง
เยี่ยม
โอ้โห
เอโดซีที่ทำให้ผมมีพลังมากเลย
เดี๋ยวโอ้โห ฟิตกว่าเดิมไหม
<laughs> ครับแล้วก็ผมอยากจะกลับไปเตะบอลเหมือนเดิมแล้ว
ก็
ครับ
ช่วยเหลือกันไปเนาะ
ครับ
สู้กันไป
ใช่ครับแต่ผมดีใจมากเลยผมได้วิ่งได้แค่ผมวิ่งได้นี่ผมก็ โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงละ
ผมอยากให้พูดถึงความรู้สึกกับเอโดซีสักนิดนะครับ ให้เราฟัง
ก็ใครที่มีอาการ อย่าเพิ่งท้อใจนะครับใครเป็นโรคเป็นอะไรก็ลองอันนี้อาจจะไม่ใช่ยาแต่คุณไปลองกินกันดู ถ้าพอมีก็ลองซื้อมากินดูครับตัวเนี้ย ผมก็ได้ตัวเนี้ยครับเอโดซีเนี่ยทำให้ร่างกายกลับมา เหมือนแบบฟิตอีกครั้งหนึ่งครับผม จากที่แบบเป็นโรคสมองตีบแล้วก็เป็น โรคกระดูกต้นคอเสื่อมแล้วก็ ระบบกล่องประสาท มีปัญหาก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็เกือบ 100% แล้วครับตอนนี้ ก็ ห้องขอบคุณคุณ MD แล้วก็คุณป้าใจดี ที่ ช่วยเหลือผมมาตลอดก็ขอบคุณครับ
อ๋อ
ก็จะให้ผมวิ่ง ให้ดูไหมหรือยังไง
ได้เอาลองใส่รองเท้าแล้วเดี๋ยวไปวิ่งให้เราดูหน่อยเดี๋ยวตาม
เอาแบบ วิ่งแล้วก็ถ่ายกันแบบสดๆไปเลยเอาให้เห็นไปเลย
ถ่ายแบบสดๆที่ว่าวิ่งได้จริงวิ่งได้จริง
ให้จริงเราไม่ได้
มาถ่ายตอนนี้เนี่ยนะ โอ้
นะครับ อันนี้คือ
โอ้โหดู
เป็น ผู้ป่วยนะครับเรียกว่าเป็น
เอาไป สเต็ปการวิ่งนี่
ผู้ป่วยกินได้นะฮะ
เหมือนคนปกตินะผมดูแล้วเนี่ย สุดๆเลยนะเนี่ย
แต่ตอนนี้ผมบอกตรงๆว่าผมดีใจสุดชีวิตเลย
ไม่มีอะไรดีกว่าสุขภาพดีใช่ไหม
<laughs> ถูกต้องครับคุณจะมีเงินเป็นพันล้านร้อยล้านแต่คุณนอนติดเตียงเนี่ย มันไม่มีค่าอะไรเลย
อืม
เนี่ยว่า
คือบางคนอย่างสมมติว่าบางคนเนี่ยก็ ลังเลไงเวลาเราเจอโฆษณาเราหรือว่า
ครับ
อยากจะกินแต่ว่าลังเลอย่างเงี้ย
ครับผม
มันคุ้มไหมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กินเนี่ย มันพลาดโอกาสที่แบบเรา
ไม่ลองอ่ะ
ว่าเราไม่เชื่อแล้วเราไม่กดไปถามเขาอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ผมก็คงไม่มีวันเนี้ย
ใช่ไหม
ถ้าไม่กดไปคุยกับคุณป้าก็คงไม่ได้เจอกับเอโดซี
ใช่
อาจจะแบบ เป็นคนตาบอดอ่ะคือมองไม่เห็นสิ่งที่ดีๆอ่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า มันดีแบบ ยิ่งปาฏิหาริย์เนี่ยผมกลับมาวิ่งได้เนี่ยกล้ามเนื้อนี่แน่นหมดเลย เหมือนเราเป็นนักกีฬา สมัยที่เราเคยเป็น มันรู้สึกอย่างนั้นเลยครับเอ็มดี
ก็ทาง บริษัทเรานะฮะโครงการผู้ป่วยยิ้มได้ก็จะขอมอบนะฮะเอโดซีนะฮะจำนวน6ขวดนะฮะอันนี้ก็กินได้ ถ้าเป็นอาการอย่างธีรพงษ์เนี่ยนะก็
ครับผม
น่าจะกินได้ราวสัก3เดือนนะครับเดือนละสัก2ขวดนะฮะก็มอบไว้กินกันให้สุขภาพแข็งแรงยาวๆเลยนะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
นี่นะฮะ
ดีขึ้นเยอะอะเอาง่ายๆอ่ะจากแบบหน้ามือเป็นหลังมือจริงๆ
<laughs>
คือแบบจากที่แกกินข้าวนิดๆหน่อยๆแกก็เหนื่อยคือมันเหมือนคนไม่ แล้วเวลาถ้าแขนขาเขาอ่อนแรงนะคือจบเลยหนูไปไหนไม่ได้เลย คือแบบ ต้องดูเขาตลอดเลย
ครับ
ใช่แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยที่เขาได้ทานเอนโดซีเนี่ยแหละ โหยอมรับว่าเขาดีขึ้นจริงๆ ดีขึ้นเยอะดีดีจนแบบว่าเขาไม่เคยบ่นให้หนูฟังเลยว่าเออพี่อาการแย่นะแขนขาชานะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เคยเลย
ตอนนี้ไม่มีเลย
ใช่จนทุกวันนี้หนูทำงานคือออกไปทำงานนอกบ้านคือสบายใจเขาดูแลลูกให้เราได้
สบายใจ